วันนี้เราจะมาทำขนมต้มกันนะคะ น้องเพิ่นชวนเฮ็ดค่ะ ไส้นะคะนี่นะ มีในมะถั่วแดงค่ะ มีเนื้อมะพร้าวอ่อน น้ำตาล อันนี้น้ำใบเตย เอามาผสมกับแป้งข้าวเหนียวค่ะ คนคุเลคุเลคลุกเคล้าให้เข้ากัน ปั้นให้มันได้พอดีนะคะเนาะ ไม่เหลวจนเกินไป ถึงวิธีสำคัญค่ะ มาเป็นลูกมือให้นะคะ มื้อนี้มาเป็นลูกมือให้น้องค่ะ เราลองทำขนมต้มกินไหม ว่าซั่นเพิ่นว่า เอ้ย ขออภัยในการสืบค่ะมื้อนี้ ภูมิแพ้กำเริบนิดหน่อย เวลาปั้นค่ะ แป้งก็สิมักบางๆ จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ พยายามให้บางที่สุด ได้ออกมาอย่างนี้แหละค่ะ กลมๆ จากนั้นก็ไปต้มน้ำให้เดือดค่ะ เห็นว่าน้ำเราไม่เดือด ที่จริงมันเดือดนะคะ มันเดือดไปแล้วค่ะ ต้มไอ้เตาถ่านนะคะเนี่ย ประหยัดเตาแก๊สนิดนึง สุกแล้วก็สิลอยอ่องลองอ่องลอง ฟูอ่องลองขึ้นมาจั่งซี้ค่ะ สุกแล้วนะคะเนี่ย เอามาคลุกมะพร้าวอีกที โอ้ย เฮ็ดครั้งแรก แซ่บอยู่ก็ล่ะ พี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่จ้า ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ เฮ็ดง่ายพร้อมเด้ล่ะ แม่นบ่ฮู้ โตบ่แม่นผู้เฮ็ดผู้เตรียมเนาะ <laughs> เป็นผู้ปั้นซื่อๆ ค่ะ ส่ำนี้เลยค่ะ มื้อนี้ไปแล้วเด้อ โอ้ย นักสืบ